เอาละครับนะคุณผู้ชมนะครับมาติดตามเกมคู่ระหว่างเอสโตเนียกับทีมชาติไทยครับ
Line up ของทีมชาติไทยกันบ้างนะครับผู้รักษาประตูเป็นกำพลปฐมคกุลนะครับกองหลังครับสี่คนมีจักริด ลาภตระกูลอเดดอระจักรพันธ์ไพสุวรรณแล้วก็ซิซองโดนะครับกองกลางมีพิธิวัฒน์สุกิจธรรมกุลกฤษดากาแมนวิเทพป้อมพันธ์แนวรุกทางขวาเนี่ยชนรงค์ผมศรีแก้วบดินทร์ผาลาแล้วก็ยศกรบุรพานะครับผลงานของเอสโตเนียที่ได้เรียนไปก่อนหน้านี้นะครับไม่ชนะใครมา เจ็ดเกมติดต่อกันแล้วนะครับปีนี้ชนะ เพียงแค่เกมเดียวนะครับตั้งแต่เดือน มกราคมนะครับ
ออกบอลก่อนนะครับ เจ้าบ้านเอสโตเนียเพราะเขายืดเซนเตอร์สามคนนี่สุดเต็มสนามว่าดันวิงแบ็กขึ้นมาจ่ายทะลุช่องออกด้านซ้ายมีโอกาสจะได้เปิดเหมือนกันครับอาร์เธอร์พิกยัดเข้าไปยังไม่ถึงครับสกัดทิ้งโดยจักรพันธ์ เก็บบอลแรกไม่อยู่ครับมันจะจับแล้วคล้องเล่นเข้าในของทางชานรงค์เสียบอลให้กับเอสโตเนียอีกทีหนึ่ง เป้าหมายอยู่ที่เอเลียสนะครับวีรเทพเปิดไปเอาบอลตกตวัดยิงโดนไม่เต็มครับยศกรตามโชว์อีกทีหนึ่งเกมโต้กลับครับของทางเอสโตเนียดึงจังหวะทิ้งบอลยาวเจอตามบีบไล่ครับบดินทร์
ดูจากพื้นสนามเนี่ยมีแฉะๆเหมือนกันนะครับ อืม
อืมตามบีบด้วยเกือบจะดีครับเขาขายบอลล่อทีมไทยขึ้นมาบีบสูงนะครับ ลาสวุฒพิสั้นเข้ากลางครับเนี่ยมีช่องออกด้านข้างเหมือนกัน อาเธอร์พิกตัดเข้าในอาเธอร์พิกเลือกให้ใกล้ๆมาครับ เซอร์เกเซนจอบเซนจอบจี้เข้าขวาแล้วเลือกโอ้โหกาจะปั่นเสาไกลแล้วมีตัวซ้ำหักข้อมาได้ยิงตรงนี้โอ้โหหลุดกรอบไปเองครับเกือบเสียประตูทีมไทย
ดูครับเอาบอลเนี่ยมาขึงอยู่ในกรอบเขตโทษของทีมไทยได้นะครับเปิดตัดกลับมาแล้วดูยิงไม่ดีเองนะครับตรงนี้
จักริด หลุยขึ้นมาเองให้ฝากมาที่ยศกรก่อนยศกรม้วนเข้าในเล่นกับทางจักริดจับบอลไม่อยู่ครับ เสียบอลให้กับทางเอสโตเนียอีกครั้งหนึ่ง เกมนี้ถ้าพูดถึงเรื่องการครองบอลคุณภาพของเอสโตเนียอาจจะ drop ลงมากว่าจอร์เจียนะแต่ไทยก็ต้องแน่นอนกว่านี้นะครับ บอลกลับมาที่เอสโตเนียอีกครั้งหนึ่งนะครับแทงขึ้นมาเฟสคาวเล่นแปะกันมาถึงแล้วรอจังหวะเลือกออกขวาเติมเกมขึ้นมายัดเข้าในตวัดยิงแล้วปลายมือครับแล้วอีกทีหนึ่งโอ้โหสุดท้ายโอ้รอดไปได้ครับได้กำพลเซฟแล้วมีเอเลสบังอีกทีครับ
ดูอีกทีครับจังหวะเปิดเข้ามาแล้วปลายลูกนี้เนี่ยบอลเนี่ยไปติด หน้าแข้งของทาง เอเลียสนะครับ แล้วตรงนั้นมีผู้เล่นของทางเอสโตเนียอยู่นะครับ เซนจอร์จอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวครับปัดปลายมือได้นิดนึงนะครับโอ้ตัดกลับมาเนี่ยเหมือนจะเป็นโอกาสทีมชาติไทยได้ลุ้นนะครับกล้องจับมาที่บดินทร์นะครับต้องมีโอกาสเถียงแบบนี้บ้างนะครับ เนี่ยครับโยกมีช่องโอ้มีพื้นที่ให้ให้ได้ลองโอ้ได้เซฟนะครับ
อืม
จะซ้ำโป่งอีกทีหนึ่งโอ้โหสองดอกของทีมชาติไทยครับ อีกครั้งหนึ่งเป็นยศกรบุรพา บอลลอยโด่งมาพยายามจะวิ่งเข้ามาโหม่งตรงนี้เนี่ยโหม่งไม่ดีนะครับ
เทพครับ สายที่เอเลียสดอลเลาะ เอเลียสลองแทงฝากขึ้นมา สุดท้ายบอลกลับมาครับที่บาสกอซี่ ฝากที่เฮนริกโอชามาโอชามา ตัดเข้าในแล้วทีมช่องนี้กำพลอ่านดีครับออกมาสกัดให้ขาดไปเลย
พอลองจับมากำพลอีกทีครับดูให้ช่องนี้นี่งามมากๆครับพื้นที่ว่าง กำพลอย่างยอดเยี่ยมนะครับตื่นตัวตลอด เกมที่แล้วโอกาสของจอร์เจียร่วมสามสิบกว่าครั้งนะครับเซฟไปสิบสี่ครั้งของกำพล
ได้ ของทางบดินทร์ ขยับเดินขึ้นมา สองสาม ทีทีมไทยต้องคายบอลกลับหลังอีกแล้วครับ พื้นที่สุดท้ายยังไม่ได้มีจุดที่จะโจมตีได้ครับตัดหนีสวยครับจากกฤษจากกฤษให้เข้ามายศกรผิงไว้ก่อนยศกรเข้าขวาหาจังหวะออกมาครับถึงทิสตอนโดเติมเกมลุกโดตัดเข้าในซ้ายแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเบาเกินไปครับ
ทำกันสวยเลยครับจังหวะนี้ของทีมไทยขึ้นมาแล้วมันน้ำหนักก็ดูจะขาดขาดไปหน่อยนะครับทำให้ทางวอร์เดอร์เองก็ไม่ไม่พลาดอยู่แล้วนะครับยืนอยู่เสาแรกจะยิงหักข้อเข้ามานะครับ แต่คุมไว้อยู่เลย
ออกมาที่จักริด มีตัวอยู่ข้างหลังเป็นวีรเทพแต่จักริดตัดเข้าในเองจักริด หาจังหวะลองตักเข้าไปตรงนี้เอาย้อนหลังเพื่อนครับ
ผิดจังหวะไปหน่อยครับจังหวะจะ วิ่งสอดเข้ามาของพิธิวัฒน์ หรือเปล่านะครับทางเอสโตเนีย
ถือว่าไม่เสียประตูตรงนี้ช่วง สิบเจ็ด นาทีแรกก็ต้องพยายามยื้อไว้ได้เหมือนกันนะทีมไทยเกมรับยังลงมาช่วยครับลุยขึ้นมาแล้วเปิดลูกนี้โอ้โหลึกไปเองครับ ดูเกมกันต่อครับตรงนี้บอลของทางเอสโตเนียนะครับเพชรขาวเล่นใกล้ๆเปลี่ยนเร็วตัดมาบอลหาจังหวะพยายามจะตวัดเร็วไม่ทันครับผมมาที่ทิสตองโด เข้ากลาง พิธิวัฒน์จ่ายทะลุเอาเลยครับขวามีช่องของทางยศกรข้างบนเรียกบอลยศกรดึงจังหวะเข้าซ้ายลองยิงมาแล้วสุดท้ายโอ้โหมันติดบล็อกแล้วก็เบาเกินครับ
ก็
บดินทร์ จี หนึ่งต่อหนึ่งนะครับเจอกับไมเคิลลีแลนเดอร์ตัดเข้ามาให้ชันนรงค์ จับบอล จัดเล่นต่อแล้วเจอตามแซะยศกรเสียให้กับทางบาสกอซี่จากพันจับแล้วต้องตามมาเล่นเองครับ ให้ขึ้นมา กฤษดาเลาะมาปิ้นครับมีเอเลียสสกัดไว้ยังไม่ไปไหนครับบอล หนีมาได้แล้วให้ขึ้นมาทีมไทยจะขวางเอาไว้แต่ยังเก็บได้ต่อครับเฮนริกโอจาม่าเปลี่ยนออกขวาตรงนี้ต้องชมครับโอ้กำพล ออกมาอ่านเกมแล้วช่วยตัดไม่ได้ครับเกมรุกทีมไทยมาต่อ จากกริดให้ ไม่ดีครับ โอโปนะครับทีมในลีกรองโปแลนด์ทิ้งบอลมาก็ออกมาดักไว้ครับกำพลแล้วออกบอลเร็วเลย เกมรุกของทีมไทยโดยพิธิวัฒน์เข้ากลางมาที่วีระเทพ วีระเทพ รอเข้ามาแต่ฝากขึ้นบนในพื้นที่สุดท้ายไม่ได้นะครับ สู่นาทีสามสิบเจ็ดนะครับจะท้ายของครึ่งแรกแล้วนะครับยังรับมือกันได้ดีอยู่ครับทั้งไทยและเอสโตเนีย เอาเร่งจังหวะให้มาเจอดักตัดเสียบอลกลางทางครับคอนสแตนตินฟาซิเยฟโอ้ให้มาก็จับไม่ได้เหมือนกันคอนสแตนตินฟาซิเยฟ ออกมาที่มาเทียสเคียสมาที่อาร์เธอร์พิกแล้วครับอาร์เธอร์พิกดวลทางทิสตองโดตัดเข้าในของอาร์เธอร์พิกจิ้มช่องนี้มาจะตวัดแล้วโอ้สุดท้ายโอ้จะตวัดยิงนะแต่ว่าสุดสุดท้ายมันไม่ดีเองครับ
พยายามจะเลี้ยงชี้เข้าหาที่ที่ซองโดเลยนะครับตัดเข้าตรงกลางแล้วแปะมันตรงนี้สวยนะครับ มาอีกทีครับโอ้โหเล่นอยู่หน้าบ้านต้องแก้ออกมาครับ
เอเลียสเอายัดตรงนี้ถึงครับแล้วเขาขึ้นมาแล้วด้วยครับมีช่องจีก็ไปต่อเลยครับจักริด จักริด สับตรงนี้บอลไปติดขาก็ต้องแก้ไขกันใหม่ครับกฤษดา ให้ขึ้นมายศกรปล่อยมาถึงชานรงค์ไปมาอีกทีหนึ่งยศกรจะเข้าไปจิ้มเนนคูส ให้ออกมาอาเธอร์พิกเริ่มจะเจอดักตัดตรงนี้แล้วล่ะครับจะขึ้นเกมรุกฝั่งนี้ทีมไทยเลือกดักตัดมาแล้วปริมาณผู้เล่นสูสีเหมือนกันนะครับมีโอกาสขอให้ได้จบช็อตนี้ของทางวีระเทพออกด้านข้างมา ให้บดินทร์บดินทร์ตัดเข้าในเล็งแล้วใส่ตรงนี้มาโอ้โหบอลปลิ้นครับยศกรเก็บ ยศกรให้มาพิธิวัฒน์แทงช่องเอาแล้วครับโอกาสของกฤษดาหักกลับเข้ามาโอ้โหยังติดเสาแรกครับสกัดอีกทีนึงกฤษดาตามมาเข้าซ้ายล้อมหาจังหวะไหลพิธิวัฒน์อัดมาโอ้โหยังติดฉลับ โบอีกทีนึงไม่ขาดครับบดินทร์จะตามไม่ได้ครับโอ้ออกยังเข้าทางกฤษดาซ้อนเอาไว้ได้ ออกด้านข้างแล้วพิธีวัฒน์ตวัดมาเอาแล้วครับ เก็บของทางชานรงค์มีตัวพุ่งมาทิสตองโดให้มาน้ำหนักดีครับทิสตองโดขอแม่นๆตัดเข้าในทิสตองโดเปิดเข้าไปก็ยังสกัดยิงโดยปาสกอซี่ครับ
โอ้เปิดเหมือน ไม่ดีเองครับที่ต้องโดด้วยสายตรงนี้ <laughs> ดูจะผิดหวังนะครับนามาโน่ ข้างในนี่ยศกรเองก็เหมือนจะเรียกบอลนะครับ
เทพครับ เสาแรกจะหม่งเสยเข้าไปแต่ว่า เสียบอลให้กับทางเอสโตเนียสวนกลับขึ้นมาครับคอนสแตนตินฟาซิเยฟฟาซิเยฟ ดึงหลบแล้วโอ้โหให้ช่องนี้มายังไปต่อได้ครับพดิโอจาม่าโอจาม่ามีทางกฤษดาขวางอยู่สับแล้วโอจาม่าเลือกยิงออกไปเองครับโอ้โห
นี่หมุน สับจน หาช่องเจอเลยครับ แต่ยิงไม่ดีเองครับโอชามา พาซิชั่นเขาก็น่ากลัวนะครับจังหวะโต้กลับมาเลี้ยงจี้เลยนะครับนี่ครับ หมุนจนหาพื้นที่ได้ยิงตรงนี้แต่ก็ยิงไม่ดีเองนะครับ ดูดิโอ้โหเท้าหลักไม่ดีครับเหมือนจะลื่นด้วยนะครับ
ต้องระวังแถวสองด้วยครับไมเคิลลีแลนเดอร์เปิดเข้ามาไม่แม่นติดทางเอเลียสโมงสกัดออกมา พลิกหนีของวีระเทพให้ขนานเส้นมาพิงไว้ก่อนครับยศกร คืนกลับมาคืนไม่ตรงครับเสียบอลให้กับทางคอนสแตนตินฟาซิเยฟเล่นกับทางบดินฝากขึ้นบนต่อเอาจับบอลไม่อยู่ครับทางฟาสโกซี่เสียให้กับทางยศกรออกมาด้านข้างทิสตองโดโดลุยมาก่อนทิสตองโดตัดเข้าในครับทิสตองโดจ่ายออกมาบอลแรกของบดินกระดกต่อมีลุ้นของทางจักริดเอียงแล้วยิงครับขวาตรงนี้ก็ติดบล็อกของทางมาเตนคูส
ให้เร็วเลยครับของบดินทร์นะครับ แล้วพยายามจะเอียง ไปเสาไกลก็โดนบล็อกนะครับ เหมือนว่าจังหวะขึ้นแล้วตัวเองอาจจะไม่ได้เปรียบในจังหวะนั้นนะครับแล้วเป็น สี่สิบห้า ทีแรกที่เราทำได้ใช้ได้เลยนะครับในการที่ยังเสมอครับเอสโตเนียศูนย์ต่อศูนย์เรามีโอกาสเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกับเจ้าบ้านดูอีกสี่สิบห้าทีครับดูจากครึ่งแรกจริงๆเราก็ถือว่าเรามีโอกาสนะครับในการที่เอาว่าตรงๆก็พูดว่าเชียร์ก็ได้ครับมีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะได้เหมือนกัน
เอสโตเนียเปลี่ยนเอาเฮนรี่อานิเยลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งว่าจะแทนใคร เริ่มเอาบรรดาตัวหลักๆลงมาบ้างแล้วเหมือนกันครับทางเอสโตเนียลุยออกมาด้านข้าง หาจังหวะลองเปิดเข้ามาโอ้โหเกือบจะยิงได้แล้วเอเลียสครับเอ้าแล้วนิ่งไปซัดลูกนี้ยังติดเซฟของทางกำพลเล่นก่อนครับยังนอนอยู่ในผู้เล่นไทยแต่ว่าที่ซองโดพาบอลหนีออกมาแล้วเปิดขึ้น
อืม โอ้ดูอีกทีครับจังหวะ เริ่มต้นครึ่งหลังมาเนี่ยครับโอ้โหปลายสตาร์ทหรือเปล่าครับ แล้วยิงของที่ไทเกียโอ้โหตรงกรอบด้วยเลยครับ เป็นเซฟของกำพลอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับวางเท้าแล้วโอ้โหยังไวมากครับกำพล สองเซฟของกำพลวันนี้แบบยากๆทั้งนั้นเลยนะครับ จังหวะชนกับจักริดเมื่อสักครู่นี้นะครับเซนจอฟ เอเนเยกับ ทีมชาติเอสโตเนีย
เจอบีบต่อครับจักริดลุกขึ้นมาเล่นได้จะพาบอลหนีครับติดทางมาเทสเคียสมาเทสเคียสเปิดเสาแรกมาชนเสาครับโอ้โหเกือบจะโดน ลูกนี้ครับเหมือนกับเปิดแล้วมันล้นนะครับเกือบจะกลายเป็นดีของทางเอสโตเนีย
ก่อนหน้านี้นะครับ ที่มีโอกาสเหมือนจะหลอกยิงเสาแรกเลยนะครับโอ้โหมันซิดเคียส หลายมากๆนะครับบอลข้างในแต่ มันปลายลูกนี้ยัดเสาแรกนี่ ชนเสาโชคดีครับดูไทยขึ้นมาครับ
วีระเทพ เลาะซ้ายขึ้นมาเจอเข้าตรงนี้ก็ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะครับโอ้เราสวนมีโอกาสเหมือนกันเซนจอบเซเกเซนจอบเซนจอบดวลกับทางเอเลียส เพจจะขวางให้ไปทางขวาครับแล้วก็ตันแล้วเซเกเซนจอบ คืนกลับมา วาซี่ซินยัสกี้ เข้ากลางมา มาเทสเคียสมาเทสเคียสยังลุยได้เคียสลุยไป สามสี่ ตัวเคียสเจอกับทางเอเลียสเปิดมาพยายามจะเก็บบอลไม่ได้ครับทางกำพลขวาครับ ซินยัสกี้ เสียบอลให้กับทีมไทยบ้างบดินทร์ดึงจังหวะ
อืม
ตรงนี้แตะลอดขาไปแล้วด้วยครับใบเหลืองน่าจะมานะครับ
ครับ แต่ถ้ามันห้องไม่ออกมาจะโดนอีกคนนะครับ โอ้โหเพราะว่า ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ นี่ครับโดนแตะลอดแล้วก็มีมือนะครับก็ตกเลยครับ ไปฟาดปากของทางบดินทร์ผาลา
เทพ บดินทร์ครับเล่นกับทางวีระเทพเกี่ยวไม่ได้ครับเสียบอลให้กับเอสโตเนียจะทิ้งยาวมาเฮนรี่อานิเยครับแต่งบอลแรกอานิเยจะจี้เข้ากรอบเขตโทษอานิเยเลือกแล้วตวัดยิงลูกนี้ก็โอ้โหหลุดออกเสาไกลไป
เพื่อนเปิดให้ เนี่ยบอลใส พร้อมที่จะเล่นต่อได้ด้วยนะครับจังหวะแตะเข้าหากรอบเขตโทษเนี่ยก็โดนบีบแล้วนะครับ มีทั้งคริสซองโดที่วิ่งเขาบีบเรามาถึง เอเลียสเดลเลาะด้วย จะเป็นตัวเก่งนะครับแต่ก็อาจจะชอบก็ได้นะครับเพราะว่าคุ้นเคย
อานิเยเชื่อมาโอ้มาเทียสเคียสแต่งเข้าซ้ายแล้วยิงยิงไม่ดีเองครับโอ้โหโอกาสทองของเอสโตเนียก็พลาดอีกแล้ว
อืม ครับ ได้บอลมาแต่หาพื้นที่ว่างได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าเอเลียสเดลเลาะเนี่ยก็เสียตำแหน่งไปแล้วนะครับต้องวิ่งเข้ามาตามกดดันตรงนี้ ต้องมาแก้ตัวครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นของเขานะครับ
ป่าก็ออกบอลลำบากเหมือนกัน บอลของเอสโตเนีย ให้เข้ามาวีรเทพโมงต่อยศกรแตะตรงนี้บอลแรกของกฤษดายังพันอยู่ต้องแก้ไขก่อนครับกฤษดาลองวัดใจเปลี่ยนบอลยาวมาให้ได้วัดยังสกัดสุดปลายขาอีกทีนึงครับซิยาสกี้มงยังไม่ไปไหนครับมงตั้งย้ำมาให้กับทางซิยาสกี้ ดึงจังหวะ
อืม
แตะลอดขามาแซงได้ไหมครับวีรเทพ
ดูเหมือนว่าจะต้องขยับแล้วครับ เอาครับอีกคนหนึ่งถือว่าน่าสนใจนะครับ เจมส์เบรดฟอร์ดนะครับจะเป็นเกมแรกในทีมชาติชุดใหญ่เหมือนกันครับหมายเลขสอง พิชาครับ ถูกถอดไปมีจักริดมียศกร รวมไปถึงชานรงค์ครับ ก็ ต้องเอาพวกจิ๊ดจิ๊ดลงมาบ้างครับในช่วงเวลาที่เหลือ
อาทิตย์เบิกตามบีไล่ครับออกออกด้านข้างมายังสดๆต้องช่วยกันบีบไล่ข้างบนนะครับเตะตวัดขึ้นบนมามีพื้นที่ว่างเกมโต้กลับของทางเอสโตเนียทำงานเหมือนกัน ตัดเข้าในครับอาริเยวิ่งเข้าประจำการแทงออกมาด้านข้างหาจังหวะยัดมาสกัดตรงนี้ครับยังติดทางเอลิสดอลลอร์เลยครับออกมาที่บดินทร์พิชาพุ่งขึ้นบนไปบดินทร์หาจังหวะ เล่นฝ่าไว้ก่อนครับ อาทิตย์เบิร์กเล็กกว่าพิงเอาไว้เรียกฟาวไว้ด้วย ก็เปิดยาวเลยครับซิยาสกี้ ไปลุ้นบอลข้างบนโหม่งออกมาครับทีมไทยเก็บทางพิชา เจมส์เบรดฟอร์ดเบรดฟอร์ดจะหนีทางมาเทียสเคียสมาเทียสเคียสโอ้โหลุยหนีมาสองเลยครับมาเทียสเคียสเจาะเข้าในมาเทียสเคียสเลือกให้ช่องนี้ไม่ตรงครับแล้วก็เล่นไม่ได้กลัวล้ำหน้าเหมือนกัน พลิกเข้ามามาเทียสเคียสแทงช่องนี้ดักไว้ครับจักรพันธ์ ให้มากฤษดาปล่อยครับมาถึงวีระเทพวีระเทพออกขวาน้ำหนักขอวัดใจหน่อยครับกั้นใจวิ่งหน่อยเอาแล้วถึงแล้วตรงนี้บอลของทางพิธีวัฒน์พิธีวัฒน์ให้ตามช่องกฤษดาขวาตวัดยิงโอ้โหติดเซฟครับไม่ได้แล้วสกัดเที่ยวมาจังหวะสองครับ พิธีวัฒน์ กลับมาที่เจมส์เบรดฟอร์ดให้เข้ามาพิชาพลิกจิ้มตรงนี้เกือบจะดีครับ
เราเกมดีขึ้นเลยครับดูพิธีวัฒน์ที่ไปเอาบอลมาได้นะครับเปิดพื้นที่ว่าง แล้วยิงของกิษกาแมนครับ เสาแรก วางเท้านี่ยัง
เอสโตเนียก็ต้องลองเสี่ยงนะครับเตะทิ้งชงฉางไม่ได้เหมือนกันครับลองทิ้งบอลมาพื้นที่ว่างพอทีมไทยก็ดันสูงเหมือนกันนะครับลุยขึ้นมา ตัดเข้าในครับมาตินเฟสคาวเฟสคาวจิ้มช่องนี้ให้อานิเยแล้วตวัดยิงตรงนี้ หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้โหตัวแสบเลยครับเฮนรี่อานิเยส่งเอสโตเนียขึ้นนำไทยไปแล้วครับ
อืมร้ายกาจจริงๆครับ แสบมากครับคือจังหวะลุยเข้ามา แล้วดูครับให้ช่องนี้มีพื้นที่ให้เขาอะครับ พอมีพื้นที่ให้เนี่ย ทางเฮลี่ยังยอดเยี่ยมครับในกรอบเขตโทษ นี่ครับวิ่งโฉบไปพื้นที่ว่างถึงบอลยิงด้วยหัวเกือกนิดเดียวนะครับเปลี่ยนทาง
ใส่ผู้เล่นไปล็อตหนึ่งแล้วนะครับมาโน่ ขนาดเส้นมาจะให้วิ่งตัดหน้าสกัดมา เอ้ายังได้ครับพีระเทพพีระเทพเลาะหนีเข้ามาเจอชนปิ้นมายังมีพิชาพิชา วนกลับมาเข้ากลางครับที่พิธิวัฒน์พิธิวัฒน์เอียงเข้าซ้ายลองยิงไกลลูกนี้ก็โอ้โหข้ามคานออกไปครับ
ก็ต้องหาโอกาสส่องดูบ้างนะครับ ดูจังหวะนี้ครับ ไปแพะ พิงไว้ที่ จักรพันธ์นิดนึงก่อนนะครับเดี๋ยวจะ
คาเนวอเนอร์จิ้มมากฤษดาครับ ดักมาเอ้าพักอกห่างพิธิวัฒน์จิ้มต่อมายังถึงครับบดินทร์บดินทร์เล่นต่อได้นะครับบดินทร์เลือกไหลมาเลยครับมีตัวพิงไว้ที่เบิร์จิ้มต่อเอียงเข้าขวาพิชาซัดตรงนี้โอ้โหได้ลุ้นเหมือนกันครับแต่ว่าลูกเหมือนน่าจะปัดทิ้งไปได้
โอ้โหโอกาสทองของทีมชาติไทยบ้างนะครับนิชาเก็บได้แล้วยิงอัดเสาแรกยังติดเซฟของเขานะครับดูบอล ยิงทะลุผ่านมาได้เฉยเลยครับโอ้โหแต่เขายังล้มตัวได้เร็ว
กฤษดาเปิดเข้ามามงเสยของทั้งจักรพันธ์เอายังเข้าทางครับบดินทร์โยกตัดเข้าในบดินทร์เปิดย้อนมาบอลเอา ไปเสมอครับหนึ่งต่อหนึ่งของทีมไทยครับต้องเล่นแบบนี้ได้ใจเลยครับจักรพันธ์ไพสุวรรณครับ
โอ้โหสุดยอดครับลูกนี้ของทีมชาติไทยไปเสมอจนได้ครับ บดินทร์เก็บบอลให้นิ่งแล้วยกไปเสาไกลแล้วสุดท้ายครับ จักรพันธ์ไพสุวรรณครับ ยิงโหม่งลูกนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับกับต้นสังกัดกับ บี จี ห้านัดยิงไปสามลูกนะครับจะเป็นกองหลังที่ ในช่วงหลังยิงได้เยอะที่สุดแล้วครับ โอ้โหนี่ถือว่าเป็นประตูที่ สำหรับเจ้าตัวแล้วก็สำคัญเหมือนกันนะครับ กับความพยายามซึ่งโอเคแหละเกมแรกอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างนะครับแต่เกมนี้ก็จริงๆโดยรวมทำได้ดีมากแล้วก็มาได้ โอกาสทำประตูตรงนี้ไม่ทำได้ครับมงจ่อๆแบบนี้ก็ใครจะไปรับล่ะครับอือหือบดินทร์ ยกข้ามมาเห็นพอดีนะครับ ยกตัดเข้ามา เราได้ประตูตีเสมอ เร็วเลยครับ อืมนี่ครับ จักรพันธ์ไพรสุวรรณนะครับ เอาครับ ได้ประตูที่ เรายัง มีเวลาครับ ในการที่จะเอาประตูเพิ่มได้ครับในทวีปยุโรป แล้วดูครับให้ดูกันอีกทีหนึ่ง ต้องชมบอดินด้วยนะครับจังหวะเปิดได้ชาญฉลาดมากๆ
ได้เฮไปครับมาเทลโพกิ้ง แล้วเกมหลังจากนี้เนี่ยเจเบอร์ฟอร์ดตามแล้วตรงนี้จังหวะสอดขึ้นมาพอดีครับเลือกเปิดมาได้มงแล้วส่งตัวของทางกำพลครับโอ้โหเติมขึ้นมาครับของทางจอร์จี้ตุนจอบ
อืม มีการขยับเปลี่ยนตัวผู้เล่น ของฝั่งทีมชาติไทยนะครับชานุกูลกาลินครับ ลงมาแทนจักรพันธ์ ไพรสุวรรณนะครับคนที่ ยิงประตูตีเสมอครับจากลูกโหม่งนะครับ โหม่งเจาะมากๆครับ
เป็นประตูที่ คือมีความหมายมากนะครับไม่ว่าผลการแข่งขันเกมนี้จะเป็นยังไงแต่ว่าจากเกมแรกครับความกลางความกดดันของน้องๆก็เหมือนได้ปลดปล่อยแล้วครับ ชานุกูลครับอีกหนึ่งกองกลางของ การท่าเรือนะครับที่เกมที่แล้วก็ลงมาเป็นสำรองเหมือนกัน
ซิยัฟสกี้ธีรศักดิ์เผยพิมายครับ มาแทนอาทิตย์เปิดครับ
สอนคนที่เพิ่งจะเปลี่ยนลงไปนะครับอาจจะอาจจะปรับนะครับ ปรับเก็บบอล สู้สักนิดนึงแล้วครับ
พอได้บอลเนี่ยพยายามจะมองข้างหน้าตลอดนะครับเพื่อเปิดเกมเร็วเอ้า
เอาออกมาตรงนี้
อืม
แล้ว จับบอลยาวเอเลียสบางรอดตัวไปครับ
รับเคลียร์เลยครับตอนนี้ เอเลียส
เคียส ต่อเข้ามาตรงกลางครับลาสบุตพิซซันจับบอลไม่ดีเอาเจอดักตัดครับ วิธีวัฒน์ให้เข้ามาออกด้านข้างวีระเทพเอาแล้วครับตรงนี้มีโอกาสครับแข็งใจวิ่งพุ่งไปหน่อยให้ทิสตองโดไหลมาโอ้โห
โอ้ ที่ต้องโดบอกใจจะขาดครับ ให้แบบนี้ คือวิ่งตีคู่มาแต่ก็ให้นำไปอยู่พอสมควรครับ โอ้โห
มาเทียสเคียสเก็บไว้ยังได้ต่อเคนคาราสเต้หนุนขึ้นมาคาราสเต้เลือกไปเองคาราสเต้ออกมาให้ครับจอร์จี้ตูจอฟแล้วยิงติดใส่ก้อยโอ้โหยังติดสกัดพยายามจะตามเก็บไม่ได้ครับพลได้โมงมาอาริเยแตะเล่นมา ลุยมาต่อฝากมาที่อาริเยนะครับ อาริเยให้มาเคนคาราสเต้เลือกเปิดยัดมาโอ้ยมีฉลับครับ ดีดออกมาชานุกูลกดจะไปชานุกูลล็อกมาเอาหลบทางคาราสเต้มาได้ชานุกูลวางไปโอ้น้ำหนักพอดีข้างบนครับข้างบนหาจังหวะไหลโอ้ไหลเบาครับโอ้ช็อตสำคัญเลยครับทีมไทยไม่ได้ครับยังออกมาดักเอาไว้ครับอาเดวอลเนอร์ แล้วขึ้นมามาเทียสเคียส ให้มาที่จอร์จี้ตุนจอฟขวาสุดครับ ตรงนี้ของทางวาลาซี่ซียาสกี้ซียาสกี้ครับจี้เข้าหาสับหนีทิสตองโดซียาสกี้ถึงเส้นหลังเลือกหัก cut back มาตรงนี้ยังช่วยกันสกัดเตะทิ้งไปได้ครับ เทียสเคียสออกมาที่ตุนจอฟตัดเข้าในดึงตรงนี้ยังได้อยู่ต่อครับพลิกหาจังหวะไม่ได้ครับบาลานอฟอืม
จะเล่นทางลัดครับ จะล้มในเขตโทษเพื่อ จะเรียกเอาจุดโทษจากผู้ตัดสินนะครับแต่ผู้ตัดสินไม่ไม่เอาด้วยครับ
เปิดเข้ามาออกมาขวาบอลถึงมือของกำพลแล้วนะครับแล้วโดนชนกันได้ฟาวล์ ช่วยกันก่อนครับเอเลียสหวดมายังเก็บตกอยู่เป่าแล้วก็จบเกมครับ
อืมทีมชาติไทยก็ถือว่าวันนี้ก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ในการบุกไปเจอเอสโตเนียแล้วเราสามารถที่จะ เสมอกับเอสโตเนียได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเฮนรี่เอเดเยยิงขึ้นนำก่อนนะครับก่อนที่จักรพันธ์ไพศวรรณจะมงตีเสมอครับ